ช่องราครังทศสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหาหน่อยมัดรวมของอาจารย์ไอติมวันที่17ธันวาคม2568แนวทางหาหน่อยวันนี้วิ่งรูด9จอก9 0 9 1 96ชุด3ตัว190และ696ชอบเลขตัวไหนอย่าดืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจจะในติมเรื่อนนาคาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเงปังปถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระกังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ